คัมภีร์ธรรมกึ่งพุทธกาล ในเช้าของวันที่ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ณ แดนธรรมแห่งหนึ่ง ในอำเภอเวียงแก่น ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อม เฝ้าขอฟังธรรม กับพระพุทธองค์ท่าน ดังนี้ ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก ปรารถนาที่จะเฝ้าขอฟังธรรม ถึงข้อธรรมบทที่ 17 อานิสงส์ของการสร้าง สถานที่รองรับการก่อเกิด พระพุทธเจ้าน้อยบางถือคัมภีร์ นะเจ้าค่ะ จะมีอานิสงส์แบบไหน ยังไงบ้างหรือเจ้าคะ ขอพระพุทธองค์โปรดจงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูก ได้ฟังด้วยเถิด พระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระยาธรรมเอ่ย ลูกก็ได้เดินทาง มาถึง แดนเกิด ของลูกนั้น แล้วก็สามารถ ที่จะทำแบบทดสอบบททดสอบต่างๆได้ จนผ่านพ้น ไปได้ด้วยดี แสดงถึง จิตอันเป็นเมตตา ยังไม่มีประมาณที่เกิดขึ้นแล้ว แสดงถึง ผู้บรรลุธรรม อันสูงสุด คือปราศจากกิเลสตัณหาอัตตาตัวตนแล้ว และลูกนั้น ก็ยังสามารถ ที่จะ ใช้ การรู้ตื่นรู้แจ้งในธรรมนั้น ดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง ตามหลักธรรม ทุกประการ แม้ลูกจะเจอกับอุปสรรคปัญหา เจอกับคลื่น ของการทดสอบต่างๆมากเพียงใด ลูกก็ยังสามารถ ที่จะดำเนิน ตามหน้าที่แห่งตน ได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นลูกเอ๋ย วันนี้จึงได้ร่อมได้เวลา ที่ลูกทั้งหลายนั้น จะช่วยกันสร้างช่วยกันทำ เสนาสนะ สถานที่ ที่จะรองรับการก่อเกิด ของพระยาธรรมิกราชพุทธเจ้าน้อย ปางถือพระคัมภีร์ลงสู่โลก ซึ่ง บ้านแสงธรรมแห่งนี้ จะให้เป็นสถานที่ ของการ รองรับการก่อเกิดพระยาธรรมิกราชพุทธเจ้าน้อยปางถือคัมภีร์ลงสู่โลก จะเป็นอนุสรณ์แห่งการก่อเกิด เกิดทั้ง พระยาธรรมิกราช เกิดทั้ง พุทธเจ้าน้อยปางถือคัมภีร์ลงสู่โลก เกิดทั้งธรรมคำสอน จึงเป็นแดนธรรม ที่ดีที่บริสุทธิ์ เป็นสถานที่ที่ สำคัญยิ่งนัก ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย บุคคลผู้สร้างถวาย คือ ลัดดาเคซี่ และยังมีญาติธรรมอีกหลายท่าน ที่ร่วมบุญกันมา ในการช่วยกันสร้างสถานที่เพื่อรองรับ สถานที่แห่งนี้จึงเป็น นาบุญอันอุดมสมบูรณ์ยิ่งนักแล้ว เพราะเป็นที่ที่ลูกนั้น เหยียบลงสู่โลก และจะเป็นตำนาน ไปอีกยาวนานจนกว่าจะสิ้นสุด พระพุทธศาสนา ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย บุคคลผู้มาร่วมสร้าง บุคคลผู้มาร่วมทำจึงมีอานิสงส์ ทั้งหมด4ประการดังนี้ ประการที่หนึ่ง บุคคลผู้มาร่วมสร้าง สถานที่การรองรับการก่อเกิดนี้ ก็จะได้รับอานิสงส์ความสุขก็คือ เขานั้น จะมีรากฐานแห่งความมั่นคงดำรงอยู่ใน พระพุทธศาสนา เขานั้น จะเกิด ในยุคใดชาติไหนก็ตาม ย่อมจะได้ก่อเกิดมา ใต้ร่มโพธิ์ร่มไทร ร่มบารมีแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระยาธรรมเอ๋ย เขานั้น ย่อมจะได้ พบกับพระธรรมคำสอน พบกับพระพุทธศาสนาตราบนานเท่านานไป และย่อมแน่นอนละลูก ว่าบุคคลผู้เกิดมา อยู่ใต้ร่ม แห่งพระพุทธศาสนานั้น ย่อมเป็นดวงจิต ผู้เข้าใจ ชีวิต เห็น ทุกข์เห็นภัยในชีวิต และย่อมสามารถ ที่จะได้มีโอกาสในการสร้างกุศลความดี ตั้งแต่ระดับของทานบารมี จนถึงบารมีสูงสุด คือสามารถที่จะบรรลุ เข้าสู่มรรคผลพระนิพพาน เพราะศาสนาพุทธเป็นเพียงศาสนาเดียว ที่จะทำให้ ดวงจิตทั้งหลายรู้ตื่นและเข้าถึง ความเป็นพระอรหันต์ ลูกทั้งหลายเอ๋ย ฉะนั้นอานิสงส์ประการที่หนึ่ง ที่ลูกทั้งหลายได้ร่วมกันสร้าง ร่วมกัน ทำสถานที่แห่งนี้ ให้สมบูรณ์สมควรคู่ควร แก่การรองรับ การเกิดของท่านพุทธเจ้าน้อยนั้น ย่อมถือว่า เป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่อานิสงส์ที่ดี จะทำให้ลูกทั้งหลาย มีรากฐานรองรับให้ลูก เกิดในภพใดชาติใด อยู่ในร่มบารมีแห่งพระพุทธศาสนา จนกว่าลูกนั้น จะต่อยอดสร้างความดีของตน จนเข้าถึงพระนิพพาน หรือแม้หากว่ามีบางคนบางท่าน ที่อาจจะ หลุดไปจากพระพุทธศาสนา ด้วยเหตุว่าตนนั้น ไม่สามารถที่จะต่อยอดความดีได้ บุญกุศลนี้ก็ยังจะช่วยค้ำช่วยหนุน ช่วยเกื้อกูล เพื่อให้อยู่ในใต้ร่มแห่งศาสนา จนกว่าว่าจิตดวงนั้น จะสามารถต่อยอดขึ้นมาได้ นอกเสียจากว่า ไม่เอาจริงๆเท่านั้นล่ะพระยาธรรม ฉะนั้นลูกเอ๋ย การทำเหตุใดเอาไว้ เหตุนั้นก็ย่อมส่งผลกลับมาเกิดที่เราละลูก เมื่อเราได้สร้างรากฐาน เอาไว้รองรับ การก่อเกิดแห่งพุทธเจ้าน้อย ย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เรามีหลักฐานมั่นคงในพระพุทธศาสนา ด้วยเช่นเดียวกัน ต่อไปประการที่สอง ลูกนั้น ได้สร้างรากฐาน ของการรองรับความดี จากพุทธเจ้าน้อย ผู้ถือคัมภีร์ลงสู่โลก คือธรรม แห่งองค์พระศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงตรงลงมา ก่อเกิดขึ้นใหม่ในกึ่งพุทธกาล ถือเป็นความดีอันยิ่งใหญ่ประเสริฐบริสุทธิ์แล้ว ฉะนั้นเมื่อลูก ได้ร่วมกันสร้างร่วมกันทำ รากฐานแห่งความดี รองรับรากฐาน รองรับความดีที่จะก่อเกิด รากฐานแห่งความดี ย่อมจะมีและก่อเกิดในตัวของลูกทั้งหลาย ตลอดไปตราบนานเท่านาน ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย เมื่อสิ่งที่จะก่อเกิดขึ้นนั้นคือความดี ความดีจะก่อเกิดขึ้นลูกทั้งหลาย ได้ทำรากฐานเอาไว้รองรับ ย่อมจะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ลูกทั้งหลายนั้น ได้มีหลักฐานแห่งความดี ที่แข็งแกร่งมั่นคง อยู่ในดวงจิตของลูก และย่อมแน่นอนว่า การที่คนเรานี้ มีรากฐานของจิตที่ดี ที่แข็งแกร่ง เราย่อม พ้นทุกข์พ้นภัยได้ลูก เพราะตราบใดก็ตาม ที่ถ้าหากว่าเราทำความดี ความดีนั้น ก็ย่อมเป็นสิ่งค้ำหนุน ปูทางให้เรา เข้าถึงซึ่งความดีเป็นแน่แท้ เช่นนี้ลาพระยาธรรม คือประการที่สอง ของอานิสงส์แห่งการ ร่วมสร้างช่วยสร้าง สถานที่ก่อเกิด พุทธเจ้าน้อยพระยาธรรมิกราช ต่อไปประการที่สาม ลูกทั้งหลายนั้น จะสามารถ ที่จะมีสถานที่ รองรับการสร้างการทำความดีของตน คนเรานะลูก หากเราไม่เคยสร้างสถานที่ ให้ก่อเกิดความดีให้เกิดประโยชน์แก่สาธารณประโยชน์ เมื่อถึงวันหนึ่ง แม้เราปรารถนาที่จะสร้างความดี เราก็จะหาสถานที่ที่ดีๆ ให้สร้างไม่ได้ เช่นก็จะไปเจอ กับบุคคล ที่ไม่ดี หลอกลวง เอาความดีของเรานี้ไปทำในสิ่งที่ไม่ดี สถานที่นั้นๆเป็นสถานที่ที่เสื่อมที่ที่ไม่ดี ที่ที่มีกิเลสมีตัณหา มีความลุ่มหลง เราจะไม่มีสถานที่ดีๆ ให้เราได้สร้างความดีเลยลูก เรา ก็จะหา นาบุญอันเป็น นาบุญที่ดีที่แท้จริงไม่ได้ไม่เจอ แม้จะทำความดี ก็ยังหาคนที่ดีให้ทำดีด้วยไม่ได้ หาสถานที่ที่ดี ให้ได้ทำความดีด้วยก็ไม่ได้ เช่นวัดวาอาราม ที่มีครูบาอาจารย์ ผู้ประพฤติดีปฏิบัติดีลูก เราก็จะไม่สามารถที่จะเจอสถานที่ที่ดีๆเหล่านั้น เชิญการสร้าง สถานที่เพื่อรองรับพระพุทธเจ้าน้อย ปางถือคัมภีร์ลงสู่โลกในคราวครั้งนี้ จึงจะมีอานิสงส์ มีเหตุมีปัจจัย ที่จะก่อเกิดแก่ลูกในประการที่สามก็คือ จะทำให้มีสถานที่ ให้ลูกนั้นได้สร้างได้ทำความดี ทั้งกับตัวบุคคลและสถานที่ลูกเอ๋ย จะพบเจอกับครูบาอาจารย์ที่ประพฤติปฏิบัติดี จะพบเจอกับ วัดวาอารามสถานที่ ที่เขาเหล่านั้นประพฤติปฏิบัติดีและสร้างจริงๆ ทำจริงๆจะไม่ไปประสบพบเจอกับสถานที่ ที่มีแต่กิเลสตัณหา ครอบงำ และเอาปัจจัยสี่ ที่ลูกไปถวายนั้น ไปทำในสิ่งที่ไม่ดี พระยาธรรมเอ่ย ประการที่สี่ก็คือ สถานที่แห่งนี้ จะก่อเกิดความดีขึ้นมามากมาย เป็นจุดที่รองรับ การก่อเกิดของ พุทธเจ้าน้อย ปางถือคัมภีร์ลงสู่โลก ฉะนั้นพุทธเจ้าน้อย เกิดขึ้นในสถานที่นี้ พุทธเจ้าน้อย ทำสิ่งใดที่ดีงามที่เป็นความดี ความดีเหล่านั้น ก็ย่อมจะกลับมาก่อเกิดแก่ลูกทั้งหลาย เปรียบเสมือน ลูกทั้งหลายนั้น เป็นเจ้าของนา พระยาธรรมิกราชพุทธเจ้าน้อย เป็นผู้หว่านเมล็ดพืช เจ้าของนา ย่อมได้ประโยชน์ร่วมด้วยอยู่เสมอ ไม่ว่าจะหว่านด้วยเมล็ดพืชใดก็ตาม เจ้าของนานั้น ก็ย่อมได้ประโยชน์ร่วมด้วย ฉะนั้นลูกทั้งหลาย ประโยชน์หรืออานิสงส์ประการที่สี่ในการสร้าง สถานที่แห่งนี้ จึงเป็นการร่วมลงทุน เพื่อที่จะเป็นเจ้าของนาบุญแห่งนี้ และพระยาธรรมิกราชพุทธเจ้าน้อย นำเมล็ดพืชคือความดีใดหว่านลงไป วานลงสู่โลกวัฏสงสารนี้ ลูกทั้งหลายนั้น ก็จะได้ อานิสงส์ความดีเหล่านั้นไปด้วยนั่นละพระยาธรรม ฉะนั้นลูกเอ๋ย อานิสงส์ทั้งหมดมี4ประการดังนี้ ลูกก็จงพิจารณาให้เข้าใจ แล้วก็นำธรรมนี้ไปเผยแผ่ ให้กับทุกคนที่ได้มีโอกาสในรอบนี้ ในช่วงนี้ ที่เข้ามาพบกับลูก เข้ามา ได้รองรับการก่อเกิดครั้งยิ่งใหญ่ในคราวครั้งนี้ ได้มา ช่วยกันสร้างช่วยกันค้ำช่วยกันหนุน การก่อเกิดแห่งพุทธเจ้าน้อยพระยาธรรมิกราช ผู้ถือคัมภีร์ ลงสู่โลกเธอพระยาธรรม
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟัง ลูกพอจะเข้าใจแล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ ว่าสถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ที่ก่อเกิดกำเนิดมา เป็น แดนธรรม เป็นสถานที่ที่สำคัญ จะเป็นอนุสรณ์ แห่งการก่อเกิดพุทธเจ้าน้อยในกึ่งพุทธกาล ปางถือคัมภีร์ลงสู่โลก ความดี มากมายจะก่อเกิดขึ้น ในวัฏสงสารนี้ ผู้ที่ได้ร่วมสร้างร่วมทำ สถานที่แห่งนี้เพื่อรองรับ พระพุทธเจ้าน้อยปางถือคัมภีร์นั้น ย่อมจะเป็นผู้มีอานิสงส์4ประการ คือมีรากฐานมั่นคงในพระพุทธศาสนา มีรากฐานมั่นคงในการทำความดี มีที่ ให้ทำความดี เมื่อปรารถนาจะสร้างจะทำความดี และได้รับอานิสงส์ความดีทุกสิ่ง ที่จะก่อเกิดขึ้น จากการ น้อมธรรม ของพระยาธรรมิกราช ลูกพอจะเข้าใจเช่นนี้แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณ พระพุทธองค์ที่ทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟังนะเจ้าค่ะ สาธุ